สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ กับช่องกิต.คนอิสานครับ หากินพอกระเทิน มื้อนี้กะจะมาดักหนูคือเก่าล่ะครับ หมายก็สิเป็นหมายป่าอ้อยนี่ ป่าข้าวข้างป่าอ้อยนะครับ นี่ ก็จะดักตามร่องน้ำนี่นะครับ วิธีดักของผมดักตามร่องน้ำนี่ครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับ กับดักของผมก็จะเป็นแบบนี้ครับ คือจั่งกับดักหมูทั่วไปอะครับ แต่ว่าผมจะเอาขี้ไต้ใส่ตรงนี้ไว้ ส่วนหลายเขาจะมาขี้ไต้ใส่ตรงเงี่ยงนี้ไว้ แต่ผมเปลี่ยนแบบใหม่ครับ ต้องใส่ตรงคานเหยียบเลยครับ คือว่ากะว่าให้มันกัดตรงคานนี่ มันจะได้ลั่นง่ายๆครับ ดีดง่ายครับ ไปครับ หาทางหนูต่อ นี่ครับ เจออีกแล้ว ร่องน้ำครับ นี่ครับ เป็นฮอยตีนหนู ทางมันย่างนี่ครับ ตามร่องน้ำ ก็ต้องดักไว้นำจั่งซี้แหละครับ นี่ครับ ดักเสร็จจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็ฉีดน้ำหอมไปเลยครับ โอเค เป็นเสร็จเรียบร้อย ไปต่อครับ ต้องหาเบิ่งนำร่องน้ำครับ หนูพวกนี้ แล้วมันบ่ค่อยมีขวยมีฮูครับ ดักตามร่องน้ำอย่างเดียว จั่งสิได้โตมันครับ ไปต่อครับ ครับ เจออีกแล้วครับ ร่องน้ำครับ ให้ดู นี่ครับ ทางมันย่างครับ ฮอยตีนหนูทั้งนั้น นี่ครับ มันจะข้ามร่องน้ำมาแบบนี้ครับ ตามร่องครับน้ำ เจออีกแล้วครับ มีแต่ฮอยตีนใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ เนี่ยครับ ฮอยตีนหนูทั้งนั้น เนี่ย ตามร่องน้ำพู้นยาวไปพู้นครับ ผมก็สิดักมานี่แหละ ดักมาทางสามแยกนี่แหละครับ มาครับ โอ้ย ฉีดน้ำหอม เป็นอักเซนต์ ฉีดไปสองสามปืด พอ ไปต่อครับ เจออีกแล้วครับ ฮอยตีนใหญ่ๆนะครับเนี่ย นี่ พู้นครับ ย่างไปพู้น ฮอยตีนมันนะ ย่างเข้าไปพู้นครับ เดี๋ยวผมจะวางกับดักไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับ ฉีดน้ำหอม หนึ่ง สอง สาม เป็นอันเสร็จครับ ไปต่อครับ นี่ครับ ทางมัน นี่ทางเข้าไปเลยครับ นี่ดูดเลย ไปครับ เจออีกแล้วครับ นี่ครับ ทางนะครับ ตามร่องน้ำนะครับ ไปทางนี้ เดี๋ยวจะดักไว้นี่อันนึงครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ไปต่อครับ ไปครับ ไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ เจอร่องน้ำอีกแล้วครับ แต่ว่าบ่ค่อยมีทางเที่ยวปานใด แต่ว่าก็จะดักไว้ครับ เผื่อมันผ่านมาครับ โอเคครับ นี่ครับ ดักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ พุ้นละ ตอนแลงพุ้นละครับ ตอนมายาม เจอกันตอนแลงพุ้นละครับ อีกรอบนึงครับ มายามตอนค่ำครับ